สวัสดีครับพ่อเซียนน้อยครับผม
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
โอ้มากวนเด็กๆเดือนๆกินข้าวแลงไปนี่
เอาแล้วเด้อ
เอาเลยบ่ได้หยังกินข้าวแลง
แล้วโอ้ยทอดไข่
ว่านี่ดีๆแล้วดีแล้ว
อืมทอดไข่
อืม
ลูกเพชรทอดไข่สู้กิน
เสริมอ่าเขาเจ้าเอิ้นว่าเสริมโปรตีน
อืม
กินไข่หลายๆเสริมโปรตีน เป็นจะได้งวดวังที่ผ่านมานี่โอ้ยหลุดแต้มเดียวน่าเสียดายอีหลีเด้เนาะ
แม่น
บ่แม่นธรรมดาดิ
โอ้
หลุดแต้มเดียวกันแม่นซั่นบ่แม่นธรรมดา
โอ้โตโตโตใหญ่ใหม่ๆเลยเว้ย
อืม ให้สามหนึ่งออกสามศูนย์เนาะ ให้หนึ่งสามสามหนึ่งน่ะออกสามศูนย์ศูนย์สามที่วางเลยซั่น
เออ
เนาะ
เออ
แต่ว่ายังคงหลักหลักยังยังชัดเจนคือเก่าหลักเนาะ
อืมอืม
แต่เฮาจะเฮาจับตัวมาจับคู่ใส่บ่ถือ
เออจับจับเออใกล้ๆหนึ่งเนาะแต้มเดียวหนึ่ง้
แม่นบ่ โอ ยแต้มเดียวเนาะ
ได้ได้ ไทบ้านเพิ่นก็โอ้คือ ให้แม่นอยู่หลักรักอะไรว่าซั่นแต่มันคือพลาดมินแต่ว่าซั่นบ่เสียใจหรอกว่าซั่นเพิ่นว่า
มันพลาดมินแล้วอีกแนวหนึงให้หวยหางเดียวพร้อม
เออเออ อืมอืมคันมัน
เนาะ ให้เลขตัวเดียว
คันมันว่า สามหางสี่หางก็ย่านมันต่ำอยู่
เออนั่นเห็นบ่
แต่ว่าก็บ่อยากให้เขาเจ้า พลาดเอออยากอยากให้มันตัวเน้นๆไปโลดจังซี่นะอืม้
ใหญ่ โอ จะว่าข่อยว่าโอ้ยน้อยคันแม่นให้เลขหลายหางแม่นถูกเด้อผมว่า
อืม
ให้เลข สามหนึ่งตัวเดียวออกสามศูนย์เนาะ โอ้ยจังว่าน่าเสียดายอีหลีเด้เอฟ
ให้
ซี ก็เลยว่าไปตาม
ให้สุ ให้ศูนย์สามโอ้ให้ศูนย์สอง
ครับผม
งวดมื้อแรกศูนย์สอง
เออมังหันให้ศูนย์สอง งวดมังหันให้ศูนย์สองออกศูนย์สาม
แม่นบ่
เอองวดพันงวดภาคภาคไปอีกให้สามหนึ่ง
ออกสามสอง
โอ้สามหนึ่ง
ออกสามสอง
โอ้
<laughs> โอ้
โอ้ยจะว่าก็จำผิดแล้วนี่ไปหลายค่ายแล้วเริ่มสิงงแล้ว
โอ้ลืม เออ เออเออแม่น
เออ
ผู้ไปหลายหม่องมันก็ลืมคือว่าเนาะ
อืม เริ่มสับสน แต่ว่าโอ้ย เอฟ ซี น่ะโทรมาบอกว่าไปตามเซียนน้อยเด้อได้การเลย
อืม อืม
บ่ต้องห่วงเลยว่าซั่นว่า
อืม
เพราะว่าเพิ่นไปประยุกต์ซื้อเอา เพิ่นไปประยุกต์ซื้อเอาลางคนเพิ่นก็ อ่าได้เลขเข้านี่ไปไปขึ้นไปลงแต้มจังซี่นะ
อืมอืมอืม
แต้มหนึ่งจังซี้ เพิ่นก็ได้โชคได้ชัยอยู่ว่าซั่นว่างวดวันหนึ่งก็ได้
เออผู้ผู้ใดก็สิได้อยู่ดอกติ
ครับ เอฟ ซี โทรมาหาบ่ล่ะ
ก็โทรเป็น สองสามจุดอยู่ดอกสองสาม
โอ้มีผู้โทรมาอยู่ที่
เออเออมาอยู่ เขาเจ้าก็ยังคิดฮอดอยู่
ครับผมยังคิดฮอดคิดถึงอ่ะบัดนี้ ผมว่าที่ถามบางสี่งวดนี่
อืม
ว่าเพื่อนตัวเลขได้ไปตัวเลข
ก็ว่าได้เห็นล่ะ
ตัวเลขได้แล้ว
ได้แล้ว
บัดนี้มีฝันจังไหนว่าฝันสำคัญขนาดที่ฝันเจ้าก็ได้งวดวันหนึงก็ว่าฝันเห็นบ่
เอ้า แม่น
แต่ว่าตีบ่ถือตีเอาว่าเป็น
ตีบ่ถูก มันสิฝันแบบไอ้ก็บ่ฮู้มันคล้ายๆมันคิดคิด ฝันคล้ายๆว่าเขามาทอดไข่ทอด ทอดกล้วย
เนี่ย
ทอดกล้วยนำ
คือฝันคือกินข้าวแลงแถวบ้าน
เออเขาสิ เออเขาสิมาทอดกล้วยเขาสิมาขายของนำว่าซั่นมันคิดนำกันขายของก็บ่จักว่า
ว่า โอ้แนวเป็นพ่อค้า
อืมอืมแล้วเป็นผู้ ค้าผู้ขายหรอกคือไปเล็กน้อยสิมาเฮ็ดน้ำทอดไข่เออมันทอดกล้วยเออข่อยจะไปเฮ็ดน้ำเจ้าแล้วว่าซั่นเออ
อืม ครับ เขาทอดไปบ่นี่
ทอดเขาทอดแล้วเขาก็มีดตัดมา
เขา
กันไก่เขาทอดกล้วยติดกันนะเขาหนีบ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 เป็นเป็นชิ้นเป็นชิ้นไว้
โอ้
แต่ว่าคือมันสิฝันลอยๆเรื่อยๆซื่อๆบ่เดี๋ยวมันก็ความฝันเนาะ
ฝันจักเที่ยตั้งแต่ตองวดมานี่ฮอดมื้อนี่เฮ้อ
ว่ามันหลด
ฮะ
ฝันจำบ่ได้ปานใดหรอกมีเมื่อคืนต้องฝันจำได้
อืม
อืม
อันที่จำได้ก็คือฝันทอดกล้วยนี่ล่ะ
เออทอดกล้วยจำได้
แม่นบ่
อืม ฝันว่าเขามาทอดกล้วยแล้วมาขอยจะมาขายของเจ้าว่าซั่น
อืมฝันได้คือฝันทอดกล้วย
เพราะว่า อืม
แล้ววันนี้คันจิมมาวิเคราะห์ในสไตล์การเป็นเลขนี่วิเคราะห์ในแนวเลขนี่ฝันทอดกล้วยมันสิเป็นเลขเป็นเบอร์บ่บัดนี้ไอ้น้อยเจ้าว่า
อันนี้ก็ บ่เคยฝันแบบนี้จักเที่ย
บ่
เออบ่เคยฝัน จักว่าสิว่าตีเป็นเลขก็คือจังสิบ่แม่น
อืม
เออ คือจังฝันถึงชุดก่อนนั้นก็คือจังมั่นใจเนาะวันนี้เป็นร้อยๆถ้าฟังอีกมื้อสองมื้อพุ่นตัวคันสิฝันก็ได้
ครับผม อืม สองมื้อเจ้าไหนก็ออกก่อนทนตัวเลข
มื้อไหนดอกออกนะ
มือเฮือนี่ล่ะเลข
เออมื้อฮื้อ
อืม
มื้อนี้ก็สามสิบบ่คือยี่สิบเก้ามื้อนี้
มื้อนี้ยี่สิบเก้ายี่สิบเก้าละสามสิบกับวันที่หนึ่งก็แม่นเลขออกเลย
เออยี่สิบเก้าสามสิบ เอาบ่มีสามเอ็ดสามสองบ่
บ่บ่ฮอดสามสองนี่งวดนี่
<laughs> โอ้วานยังหลายเหมือนมันเพิ่น
อืม ครับผม บ่ฮอดสามสอง
อืมเจ้าของก็เคยอยู่
ครับผม
ไอ้เจ้า
บัดนี้ข่อยคันแขวแล้วให้ข่อยตีนำในเลขบัดนี้
เออเอาว่า
เลขฝันเจ้านี่ล่ะ
อืม
ฝันเนี่ยคันที่มองในรูปแบบหนึ่งนี่เลขเจ้าเข้าแล้ว เพราะว่ากล้วย
เออ
กล้วยนี่มันกล้วยกล้วยแหละเด้
เอาของค่อยๆอืม
ของกล้วยกล้วยเข้าแล้วเลข คันที่มองในแง่นี้ดิ
อืมอืม
ถ้าที่มองต่างไปอีกแบบหนึ่งก็คือ กล้วยนี่เป็นเก้า
แม่น
กระทะเป็นศูนย์
เออ เก้าศูนย์ศูนย์เก้าจังซั่น
เก้าศูนย์ศูนย์เก้า
โอ
ก็ที่มองไปอย่างสั้นแต่ว่าอันนี้ก็
้
อ่าผมคิดว่าซื่อๆดอก
อืม อืมอืม
แต่เจ้าบ่ตีเป็นเลขก็บ่เป็นหยังแต่ว่าถ้าว่าเพื่อนเลขว่านี่เป็นใดก็มีตัวใดแน่ก็ลองว่า
เออ เลขนี่ว่า
สู่ฟังหน่อย
คือหนึ่งกับสามนี่มาเป็นหลักสิบได้ เป็นหลัก
หนึ่งกับสามนี่มาหลักสิบ
มาหลักสิบได้
เด่นหนึ่งรองสามเลย
เออเลขหนึ่งร่องสาม เพราะว่าตามเฮ็ดมานี่ งวดนั้นก็ว่าได้สามเนาะ
ครับผม
ก็ยิ่งไปสามหนึ่งตัวเดียวเป็นออกสามสอง
ครับผม
อืมแต่ว่ามันมันมาสูตรเก่ามันมาเด็กมันสิวนมาคล้ายๆมาเป็นสามกับหนึ่งนี่แหละเป็นตัววิ่งหาโม
มาคือเก่า
เออ
อืม มั่นใจตัวใดระหว่างหนึ่งกับสาม ในส่วนหลักสิบ
ส่วนหลักสิบ
ครับ
สิสามเท่าหรอก
สาม
สาม
สามนี่นาที่มาหลักสิบ
ห้าหลักสิบ
บัดนี้มีตัวจับคู่ให้บ้างวันนี้บัดนี้
จับก็มี จับคู่ก็มีสิเป็นสิบเก้าบ่ หรือสิเป็นสิบห้า
อืม
จังซี่ สิบห้าสิบเก้า แล้วก็สามก็จะเป็นสามหนึ่งหรือสามสอง
เป็นจังซั่น
เป็นจังซั่นคิดว่า
ข้อมูลนี่ลงเลยไปนี่ลงเขียนไว้เลยดิ
เออ
เขียนไว้เลยเห็นบ่
เออเขียนไปเลย
แต่คือความหมายงวดนี้นี่สิให้เป็นสี่หาง
สี่หาง
สี่หางมีสามตัวบ่งวดนี้
สามตัวมี สามตัวนี่มันอาจจะเป็น เจ็ด หนึ่งห้าหรือจะเป็นสามหนึ่งเก้าประมาณนี้
โอ้เอาแล้วเอาสามมาใส่
สามสามอาจจะอยู่หลักร้อยหรือหลักเออสามกับเจ็ดอาจจะเป็นหลักร้อย
อืม
เพราะว่าคันเลขชุดนี้เข่าสองตุนต้องสามกับเจ็ดเขามาอยู่เป็นหลักร้อย
เอาง่ายๆก็คือคันสมมติว่าเฮาสิซื้อสามตัวเอาเลื่อนสามมาเป็นหลักร้อยเลย
เออเป็นหลักร้อยเลยเออซื้อสามตัว
เนาะ คันสิซื้อสองตัวเอาสามมาเป็นหลักสิบ
เออ
จำบ่
แม่น
โอ้แล้วบัดนี้คิดว่าสิเป็นล่างหรือเป็นบนชุดที่ให้มาสองตัวนี่ มั่นใจนะผู้มั่นใจ
สามหนึ่งกับสามสองอาจจะเป็นล่าง
สามหนึ่งสามสองน่าจะเป็นล่าง
เออเป็นล่าง สิบเก้ากับสิบห้านี่อาจจะเป็นบน
น่าจะเป็นบน
เป็นบน
มีความเปลี่ยนไปได้จังซั่น
อ่า เจ็ดหนึ่งห้า
ครับ
สามหนึ่งเก้า
ครับ
เออประมาณเนาะ
ครับ นะ
อืม
แต่ ชัดเจนเด้อพ่อพี่น้องเด้อในส่วนของตัวเลข อ่าพ่อเซียนน้อยหลักสิบนะครับงวดนี้ก็ได้หลังจากงวดที่แล้วก็ หลุดนะครับแต่ก็ก็หลุดแต้มเดียววันนี้ อ่า เอฟ ซี ก็เลยเรียกร้องมาหลายบอกว่าตามพ่อเซียนน้อยหลักสิบด้วยเด้อว่าซั่น
อืม
แอดก็เลยได้มาตามให้คำๆเมื่อนๆสิละครับผม อ่ามาจาก หลายหม่องหลายบอนมื้อนี้ก็ได้ทั้งพ่อเรื่องทั้งผู้ใดเนี่ยต่อไผ
อืม
ก็เลยได้มาสัมภาษณ์เพิ่นตอนเย็นๆ อ่าซึ่งเพิ่นก็ให้มาแล้วแนวทางก็ได้ คันเป็นเลขสามตัวงวดนี้เพราะนั้นเซียนน้อยหลักสิบก็ให้มาเจ็ดหนึ่งห้า แล้วก็สามหนึ่งเก้า ครับผมแต่ว่าคันสมมติว่าสิเป็นสองตัวเนี่ยน่าจะเป็นสามหนึ่งกับสามสอง แล้วก็มีหนึ่งเก้ากับหนึ่งห้า เนาะ มีตัวเน้นมาพอกว่านี้ครับผม เกิดว่าคันเน้นสิเน้นตัวใดคันมักเกิดว่ามักตัวใด
คือสามเหรอปะ
ฮะ
สาม
บ่แม่นหมายถึงตัวจับคู่ไหม
เออจับคู่นี่คือสามหนึ่งกับสามสองเลยล่ะ
สามหนึ่งสามสอง
ก็
คันมักมักตัวนี้
มาตัวนี้
คิดว่าเสร็จมาที่มาตัวนี้
มาตัวนี้
อืม สามหนึ่งกับสามสอง
อืมอืม
แต่สวยอยู่ดิเลขสามหนึ่งสามสองเนาะ ออกตัวใดก็ให้มันออกมาว่าแต่ให้อยู่ในหม่องเฮาปล่อยนี่ก็พอแห้งแล้วล่ะ
แม่นให้พี่น้องเขาเลย มีตีนมีมือเนาะ
ครับผม
เออ
หลังจากที่ช่วงหนึ่งที่ผ่านมาบางหนึ่งนี่มีปล่อยเน้นๆบนตัวหนึ่งล่างตัวหนึ่งนี่มาสองงวดติดเนาะ
อืม
สามไหม งวดแรกเข่าเด้
อืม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 
แม่นบ่ งวดแรกเข่าสองงวดมาหลุดหลุดยางละแต้ม
เออหลุดยังแก้ว
งวดนี้ก็เลยมามากัน
กันไว้
ไหนๆแล้ว ก็ให้ปล่อยเต็มชุดซะเถอะเนาะคันฟันตัวเดียวไรมันสิเป็นการล่อแหลมเกินไป
เออเออ เออมันจะเป็น เป็นที่แบบอย่างที่ผ่านมา
ครับผม
เออให้ศูนย์สอง
ครับผม
นั่นไปออกศูนย์สาม
ครับผมทั้งทั้งที่เลขในชุดมันมีอยู่
อืม นี่นี่
แต่ว่าเฮาบ่ได้เอามาวางเฮาวางตัวเดียวเฮามั่นใจโพดเนาะ
เออ เออเออมั่นใจโพด
อีกแนวหนึงบ่อยากให้ เอฟ ซี เสียเงินหลาย
แม่นว่าที่นอกเขาเขานอกเข้าเนาะ
หั่นน่ะ เขานอกเข้า
อืม
อืม บัดนี้ก็เลยปล่อยเต็มชุดเลยปล่อยเต็มชุดเลยสี่หางมันก็บ่ถือว่าหลายเด้
เออเอาให้มันเอาอย่าบ่ เออบ่ต้องให้มันคิดว่าคิดตัวนึงยั่งตัวนึงเอาให้มัน รัดไว้เลยให้มันอยู่
ครับผม
อืมที่เน้นๆว่างวดบางหันก็ว่า ศูนย์มาเนาะ
ครับผม
ศูนย์ว่าสิใช้ศูนย์สองดึกจะเป็นศูนย์สาม
ครับ เอา บัดนี้ก็สิสรุปไว้ท้ายคลิปให้ เอฟ ซี เบิ่งเขาตัวเอาไอ้ขออนุญาตไอ้จับให้ผมเนี่ยผมเขียนไว้แล้วล่ะ เดี๋ยวสิซูมให้เบิ่งบัดนี้ สรุปตัวเลขให้ เอฟ ซี เบิ่งจักหน่อยจักก่อนบัดนี้เอา ฮะ อ่าซูมเข้ามาให้ เอฟ ซี เบิ่งจักหน่อยดูบัดนี้ตัวเลขเป็นไดเนี่ยฮะ
หึ ทำไมเป็นอย่างนี้
อ่าบัดนี้ครับผมขอสรุปตัวเลขพ่อเซียนน้อยหลักสิบงวดวันที่หนึ่งตุลาคมสองห้าหกห้าครับผม ในส่วนเลขสามตัวของพ่อเซียนน้อยหลักสิบจะมีเจ็ดหนึ่งห้าแล้วก็สามหนึ่งเก้า อ่าสามตัวมีตัวเน้นบ่ครับ ขึ้นมากตัวใดหลาย
เอาว่าท่อๆกันลงไป
เอาท่อๆกันเนาะระหว่างสาม
เออคันสิว่าคันสิว่านี่ก็เสียดายนี่นะ
ครับผมอ่ะรักพี่เสียดายน้อง
เออมันคุณค่าซ้ำกันเออคัน
ระหว่างสามหนึ่งห้ากับสามหนึ่งเก้ามากท่อกัน
อืม
นะครับลองเอาไปวิเคราะห์เป็นแนวทางเบิงในส่วนอ่าสองตัวที่จับคู่ก็มีสามหนึ่งสามสองแล้วก็หนึ่งเก้าแล้วก็หนึ่งห้า ตัวชอบก็คือสามหนึ่งกับสามสอง ครับลองเอาไปพินิจพิจารณาเบิงนะครับตั้งช่องนำเสนอเป็นแนวทางถือผิดจะว่ากันครับพ่อพี่น้องครับเพราะว่าเลขมันก็มีถือมีผิด เป็นธรรมดาซึ่งอ่างวดที่ผิดมากก็ถือว่ากับว่า นั่นปานใดดอกเพราะว่าให้เลขตัวเดียวเนาะ
อืม
อืมให้เลขตัวเดียวมางวดนี้ก็ เลยมาปล่อยชุดเต็มกับชุดเต็มก็คือสี่ตัวนี่แหละนะทางช่องนำเสนอเป็นแนวทางเท่านั้นครับพ่อพี่น้องครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับใช้วิจารณญาณในการรับชมวิเคราะห์ดีๆก่อนสิลงทุนครับพ่อพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็ที่จบการนำเสนอไว้ซ้ำนี้ อ่าในส่วนตัวเลขพ่อเซียนน้อยหลักสิบสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพ่อเซียนน้อยหลายๆครับผมครับ
อ๋อ
อ่าขอบคุณ
ขอบคุณค่
ครับ
แล้วบัดนี้ถามจักหน่อยแหน่
ะ
เอา
ขอบคุณแล้วล่ะแต่ว่าสิถาม
เอาถาม
อันหลักร้อยแหมเอาตัวใดมักตัวใดหลักร้อย
หลักร้อยบ่
มีหยังแล้วเอาตัวใด หลักร้อยคิดว่า
ร้อยสามกับเจ็ดเป็นหลักร้อย
เอาตัวใดคิดว่า
หลักร้อยสามกับเจ็ดเป็นหลักร้อยเนาะ
สาม เออสามกับเจ็ดเป็นหลักร้อย
คิดว่าตัวใดมักตัวใดระหว่างสามกับเจ็ด
มักแห้งบ่
แม่น
เจ็ดหนึ่งห้า
เจ็ดหก